ในคลิปนี้มาพบกับแก๊งของสวนสัตว์กลายพันธุ์ zoochosis EP 2 ตัวใหม่ ใครจะเป็นตัวที่โหดที่สุด และก่อนรับชมคลิปอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคน และสำหรับใครที่กดติดตามและกดกระดิ่งแล้ว เรามาดูพร้อมกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็มาพบกับแก๊งของสวนสัตว์กลายพันธุ์ zoochosis ตัวใหม่นะครับทุกคน นั่นก็คือนี่ครับก็จะเป็นเจ้าจระเข้เอ้ยเดี๋ยวอันดับแรกขอสร้างกรงให้กับพวกมันก่อนดีกว่านะครับทุกคน ลืมสร้างกรงได้ไงวะเนี่ย เอากรงไหนดีเอ่ยอันนี้แล้วกันนะครับทุกคนเราจะต้องให้พวกมันอยู่ในกรงดีกว่าเผื่อว่ามันกลายพันธุ์มันจะได้ไม่ต้องออกมานี่ทั้งหมด4ตัวใหม่นะครับเราก็ต้องเพิ่มกรงขังพวกมัน4ตัวเลยนะครับเอ้ยวันนี้พี่เจฟลีนี่พี่เจฟลีนี่นะอ่ะงั้นพี่เจฟลีขอย้ายไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเค ตัวแรกของเรานะครับทุกคนจะขอเอาไว้ในกรงได้หน่อยแล้วกันนะครับในก็คือ จืบนี่เจ้าจระเข้โอ้โหตัวใหญ่มากๆเลยโอ้ยใจเย็นเพื่อน มันน่าจะเป็นจระเข้ที่เชื่องแน่เลยนะครับมันไม่กินเราโอเคปิดประตูไว้ก่อนฮึบชึบอ่ะกรงถัดมานะครับเปิดชึบเปิดหน่อยตึ๊บ ตัวถัดมานั่นก็คือเจ้า อะไรเอ่ยกอริลล่าลิงนะครับทุกคนนี่ เป็นลิงนะครับโอ้ยหน้าตาโคตรดุเลย ปิดกรงไว้ก่อนฮึบ โอเคครับอ่ะตัวถัดมาเปิดกรงชึบ ตัวถัดมานั่นก็คือ hippo โปเตมัสนี่โอ้ดูน่ารักนะเนี่ยเจ้า hippo ตอนที่ยังไม่ได้กลายพันธุ์นะครับโอเค ตัวถัดมาเปิดประตูฮึบตึ๊บ ตัวถัดมาของเรานั่นก็คือ penguin นี่โอ้โหดูนิ่งมากๆเลยอะไรเจ้ามนุษย์อย่าทำให้ฉันหงุดหงิดนะเว้ยไม่งั้นฉันจะกลายพันธุ์กินแกเป็นคนแรกเลยโอ้โหโหดมากนะเนี่ยเจ้า penguin นึกว่าจะน่ารักอะปิดกรงไว้ก่อนจืบและนี่ก็คือ4ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนที่เพิ่มมาแต่ว่าตอนนี้พวกมันยังไม่ได้กลายพันธุ์โอเคเราจะเพิ่มพวกปรสิตเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำให้พวกมันกลายพันธุ์นะครับทุกคนอ่ะนี่เป็นปรสิตชึบจืบอ่ะมาได้เวลาที่เราจะต้องไปกินพวกมันแล้วฮ่าฮ่าฉันคือปรสิตที่ทำให้สัตว์ต่างๆกลายพันธุ์โอเคครับตอนนี้พี่เจฟลีก็กลายเป็นปรสิตจะเข้าไปกินจระเข้อยู่ไหนนี่เอ้าปรสิตไม่รอดเอ้ยปรสิตชนกรงจนตายเลยโอ้โห ไม่รอดนะครับเจ้าปรสิต โอเคงั้นตัวถัดมากันเลยนะครับ โอ้โหแสดงว่าถ้าวิ่งชนกรง ปรสิตก็มีโอกาสที่จะไม่รอดฉันจะพังกรงเข้าไปฉันจะกินลิงฮ่าเจ้าลิงไปไหนเจ้าอ้าวเรียบร้อยโอ้โหตัวที่สองของเราก็ไม่สามารถทำลายกรงได้เฮ้ยงั้นฉันจะขอกิน hippo ละกันเอา hippo มานี่เอ้า ไม่รอดเหมือนกันนะครับโอ้ยทำไมไม่มีตัวไหนรอดเลยวะเนี่ยอะ ปรสิตตัวถัดมา งั้นฉันต้องพังกรงด้านข้างเอาแหละฮึบนี่แน่นี่แน่เอ้าโอ้โหไม่รอด แต่ว่าตอนนี้นะครับกรงมันก็ได้พังแล้วโอเคเพิ่มมาใหม่แล้วกันสำหรับปรสิตทั้ง4ตัว ชืบโอเคครับตอนนี้ก็ได้เพิ่มกรงให้กับมันใหม่แล้วครับเอ้ยเพิ่มปรสิตมาละเฮ้เจ้าจระเข้ฉันจะกินแกแกไม่รอดเอ้าอะไรมาเนี่ยเข้าไปในกรงยังไม่ได้หรออ่ะวิ่งชนเลยแล้วกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ยลิงโดนกินเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับตอนนี้นะครับเจ้าลิงก็กลายเป็นไม่แห่ฉันคือ ลิงคิงคองซูโคเซโอ้โหนี่คือลิงกลายพันธุ์นะครับโอ้ยางโหดเลยอะเอาไว้ในกรงก่อนไว้ในกรงก่อน ตัวถัดมาของเราฮึบ พี่เจฟลีกลายเป็นปรสิตฉันจะกิน hippo เฮ้ยเชิบนี่ hippo เป็นไง ช่วยฉันด้วย และฉันก็คือปีศาจ hippo zoochosis โอ้โหเจ้า hippo ดูปากมันครับน่ากลัวมากๆเลยโอ้โห อย่างเท่เลย hippo แถมน่ากลัวด้วย และตัวสุดท้ายของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้า penguin แฮ่ penguin อยู่ไหน penguin มานี่ฉันจะกินแกนี่แน่ ฉันคือ penguin ที่มีปีกบินได้ด้วยโอ้โหเจ้า penguin มีปีกแล้วก็บินได้ด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าเหลืออีกหนึ่งตัวยังไม่ได้โดนกินเลยอะ มาเดี๋ยวขอสิงร่างมาอีกรอบนึงนะครับนั่นก็คือเจ้าจระเข้นะครับโอเคเจ้าจระเข้ แกทำไมกินยากกินเย็นขนาดนี้วิ่งวิ่งวิ่งทะลุวิ่งทะลุเอา เรียบร้อยไม่รอดเฉยเลยนะครับโอ้โหวิ่งทะลุกองเฉยเลยอะรอบนี้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะจับมันผสมพันธุ์เองเลยครับโอเค มารอบนี้เราต้องได้กินจระเข้ จะไปไหนเจ้าจระเข้ ไม่ได้จริงด้วยครับมันติดกรงอ่ะงั้นเราจะจับไอ้เจ้าปรสิตนี่แหละ เข้าไปกินเองเลยครับฮึบฮึบจระเข้โดนไหม ฮึบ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 ไม่โดนอ่ะจระเข้ เอ๊ะ ทำไมเจ้าจระเข้ไม่กลายพันธุ์จระเข้กลายพันธุ์สิเพื่อน เอ้ยจระเข้ไม่กลายพันธุ์นะทุกคนโอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหตรงนี้คือจระเข้กลายพันธุ์ยากสุดแน่เลย เอ๊ะมันใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะมันใช่ปะเนี่ย เอ๊ะจระเข้แกจะกลายพันธุ์ไหมแกจะกลายไม่กลายพันธุ์ทุกคนจระเข้ไม่กลายพันธุ์น่ะนี่โอ้โหต้องเสียบเข้าตูดมันโอ้โห โอ้จระเข้ตัวโคตรใหญ่นะครับนี่เลยนะครับนี่คือเป็นจระเข้กลายพันธุ์ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้วฉันคือจระเข้กลายพันธุ์ มาครับเราจะเอาเหยื่อให้พวกมันกินแล้วกันนะครับทุกคนนั่นก็คือนี่ครับก็จะเป็นสัตว์ต่างๆนี่เลยนะครับนี่โอ้โหนี่เพิ่มไปเลยครับก็จะเป็นแก๊งของสัตว์ต่างๆเราจะเป็นเหยื่อล่อให้พวกมันเข้ามากินนะครับทุกคนฮึบฮึบ มีอะไรบ้างวะเนี่ยเพิ่มมาให้หมดเลยนะครับ นี่คือเป็นสัตว์นะครับที่ยังไม่ได้กลายพันธุ์นะครับโอ้โหถ้าสัตว์พวกนี้กลายพันธุ์ทั้งหมดแล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหโคตรบันเทิงเลยอ่ะมีจระเข้เหมือนกันด้วย นี่เลยนะครับ มีสัตว์ต่างๆที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าพวกนี้ยังไม่ได้กลายพันธุ์ คิดว่าในอนาคตมันน่าจะต้องกลายพันธุ์ด้วยนะครับทุกคนมี giraffe ด้วย giraffe กลายพันธุ์ใน EP ที่แล้ว โอเคมีเจ้ากอริลลาแล้วก็มีงูนะครับโอเคฮ่าฮ่าโอเค ฉันชอบมากเลยสัตว์พวกนี้เป็นเหยื่อให้ฉันเหรอเนี่ยนี่แน่พังกงก่อนตูมตูมในพังกงพังกงนี่แน่นี่แน่โอ้โห อย่างโหดเลยครับเจ้าจระเข้ zoochosis โอเค3 2 1ไปเลยแฮ่นี่เอานี่แน่โอ้ยทุกคนมันมีพิษออกมาด้วยนี่แน่นี่แน่ ฉันจะกินแกไม่งับ อึบงับในโอ้ยมีเสียงด้วยอึบงับนี่แน่ งับกินควายฉันจะกินควายงับโอ้เจ้าอูฐมานี่ฉันจะกินแกงับโหดเกินดีดู ulti มัน ulti ไม่อุ้ย ulti ปล่อยพลังครับอ้าวแต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดโอ้เรียบร้อยโอ้ยโหดจริงๆโอเคตัวถัดมากันหน่อย เอาเป็นเหยื่อให้ตัวถัดมานะครับนั่นก็คือนี่ hippo ด้วยนะครับ คิดว่าในอนาคตเจ้า hippo ต้องมานะครับต่อมานะครับก็คือฮึบอ้าวก็จะเป็นเจ้าแรดไม่ใช่ hippo นี่นะเจ้าแรดฮึบเสือให้เสือหายไปไหนฮึบอ๋อเมื่อกี้โดนไฟไหม้นะครับมีงูจงอางด้วย นี่เอาเป็นเหยื่อให้พวกมันออกมาฮึบมีแมวป่ามีปลาฉลาม <laughs> ปลาฉลามบกฉลามอยู่บนบก มีเจ้าสุนัขมีเจ้าลิงเอาตัวที่ใหญ่หน่อยแล้วกันนะครับเราจะได้มองเห็นชัดมีแรดออกมาอีกแล้วมีเต่าทะเล มีเจ้าสิงโตทะเลนะครับแล้วก็เสือโอเคมาตัวถัดมานั่นก็คือเจ้ากอริลลา zoochosis อุ้ยน่ากลัวจังเลยนะเนี่ย โอเค3 2 1ไปนี่แน่ฉันจะทำลายโกนี่ออกไปปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยตูมนี่โอ้โห มา ฉันจะกินแกฮึบอยู่ไหนกิน ในโอ้โหกระทืบเลยต่อยเลยเหรออึบอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยเอา นี่แน่ทุบไปหนึ่งทีขวางทางนี่แน่ขวางทาง นี่แน่ฉันจะทำลายพวกแก เปิดตีหน่อยตูมเอ้า เดี๋ยวนะตัวเองก็ตายด้วยเอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ตัวเองก็ตายด้วยนะครับเมื่อกี้เปิดอติโอเค ตัวถัดมาของเราก็คือฮิปโปโปเตมัสนี่โอ้ยตัวโคตรอ้วนเลย มาดูหน่อยสิฮึบนี่แน่งับนี่คือปากของฉัน ปากของฉันสามารถกินได้ทุกอย่างโอ้โหโคตรโหดอึ๊บนี่แน่โอ้ดูดเข้าไปในปากเลยอึ๊บงับฮ่าฮ่า วัดดีเจ้าแรดตอนนี้แกยังไม่ได้กลายพันธุ์สินะในอนาคตแกได้กลายเป็นพวกฉันแน่แต่ว่าตอนนี้ฉันขอกินแกก่อนละกันนี่แน่นี่แน่ต่อยต่อยโอ้โห โคตรโหดเหลืออีกหนึ่งตัวสินะได้เวลาที่ฉันจะต้องเปิดอติตูมในเฮ้ยเดี๋ยวนะปล่อยอะไรปล่อยพิษไหมอติของมันเอ้ามันตายเองครับโดนไฟไหม้โอ้มันตายเองอะ โอเคครับตัวถัดมานั่นก็คือเจ้า penguin กลายพันธุ์ เราจะเอาอะไรให้มันกินดีครับ เพิ่มเหมือนเดิมเพิ่มสัตว์ให้มันออกมาจัดการหน่อยครับนี่เลยนะครับรอบนี้ เอ๊ะเสือเราละ ขอวนมาอันแรกๆเหมือนเดิมนะครับทุกคนอาจืบนี่ วนมาแรกๆหน่อยฮึบ มีกระทิง มีช้างดิโอ้สัตว์ตัวใหญ่ด้วย เราจะได้มองเห็นชัดๆ ถ้าตัวใหญ่ๆนะครับ การต่อสู้ของมัน ฮึบอะชึบแล้วก็จระเข้เอาไม่ใช่จระเข้ไปโอเคครับมา เรามาดูกันนะครับว่าเจ้า penguin จะโหดขนาดไหนนะเนี่ยแฮ่ ไปเลยเจ้า penguin แฮ่นี่ฉันสามารถพังกรงได้ทุกอย่างนี่แน่นี่แน่นี่แน่แฮ่ว้าวฉันขอกินช้างหน่อยละกัน เจ้าช้างนี่แน่งับโอ้โหใช้ปากจิกนะครับ เดี๋ยวนะ ปากของมันมีทั้งหมด4แฉกด้วยนะครับ เจ้านก penguin zoochosis อ่ะกินจระเข้งับนี่ขอกินหมาหน่อยละกัน งับนี่นี่แน่ต่อยอุ้ยต่อยก็แรงนี่ต่อย ใช้ปีกในการต่อยครับนี่แน่ โคตรโหดนะครับ ใช้ปีกการต่อยกินก่อน กินงืบงับกินแล้วก็ต่อยเจ้าหมี โอ้โหหมากระเด็นเลยเฮ้ยขวางทางเจ้าหมานี่แน่ เดี๋ยวลองเปิด ulti หน่อย ulti เปิด ulti เปิดได้ไหม เฮ้ยทำไรอะทำไรอะกางปีกเฉยๆ เฮ้ยตัวนี้มี ulti ไหมเนี่ย เฮ้ยบินได้บินได้บินได้เฮ้ยทุกคนมันบินได้ด้วยโอ้ยเพิ่งรู้ ฮึบฮึบเฮ้ยเท่ตัวนี้บินได้ด้วยบินบินบินอ่ะลงหน่อยลงหน่อย ชื่อฮึบเฮ้ยบินได้ด้วยอยากเท่เลยเฮ้ใช่แล้วฉันสามารถบินได้ด้วยบินขึ้นไปบินขึ้นไปฮึบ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 ติดติดติด โอเค มานี่ฉันจะกินแกเจ้าเสือกินเต่าเรียบร้อยโอ้โหโหดเกินอ่ะมาครับเดี๋ยวขอล้างทั้งหมดออกก่อนเดี๋ยวเราจะลองมาสู้กับแก๊งของ poppy playtime กันหน่อยสิและนี่คือ4ตัวของแก๊ง zoochosis นะครับที่ยังไม่ได้กลายพันธุ์โอเคครับเราจะทำให้พวกมันกลายพันธุ์เลยนะครับพร้อมที่จะได้ต่อสู้ ต้องมีปรสิตด้วยนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกมันกลายพันธุ์ใช่แล้วฉันจะเพิ่มพลังให้พวกแกเองไอ้เจ้าจระเข้เฮิบชืบนี่เป็นไงโอ้โหไหนกลายพันธุ์เป็นโอ้โหจระเข้ zoochosis ตัวถัดมาฮึบฮึบชึบ ถัดมาก็จะเป็นเจ้ากอริลลาฮึบนี่ อ๋อ โอ้โหก็จะเป็นเจ้าลิงกอริลลานะครับ zoochosis ตัวถัดมาตัวที่3ของเราก็คือเจ้าอึบใน hippo โปเตมัสอึบใน ฉันคือปีศาจ hippo zoochosis และตัวสุดท้ายของเราก็คือเจ้า penguin ตัวเล็กๆนี่แหละ นี่กลายพันธุ์เป็นโอ้นี่ penguin ตัวใหญ่โอ้โหมีปากทั้งหมด4แฉกนะครับแล้วก็บินได้ด้วยโอเคมาฮะคู่ต่อสู้ของมันในรอบนี้เราจะได้เห็นการต่อสู้ของพวกมันก็คือแก๊งของ Poppy Playtime Chapter 3 นะครับ นี่เพิ่มมาเลยนะครับ ฮึบเอาตัวที่โหดๆหน่อยละกัน โหดๆก็จะเป็นนี่เลยนะครับ ชืบ เอาตัวนี้พ่นพิษได้ด้วยจะดูโหดๆหน่อยละกันนี่ ฮึบจึ๊บ ตัวไหนบ้างเอ่ยแล้วก็เจ้าด็อกเดย์ แล้วก็ ด็อกเดย์สายพันธุ์นี้อึ๊บแล้วก็แก๊งมิดดีไลท์มาอีกหนึ่งตัว นี่เลยนะครับอีกสักหนึ่งตัวแล้วกันโอเคมาดูกันนะครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ของแก๊ง zoochosis สี่ตัวใหม่นี้สู้กับ Poppy Playtime ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครคิดว่าแก๊งของ zoochosis จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลยและใครคิดว่าแก๊งของ Poppy Playtime Chapter 3 จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้เรามาดูพร้อมๆกันว่าใครจะชนะ 3 2 1 let's go โอ้โหจระเข้สามารถปล่อย ulti มาได้ด้วยครับเป็นก้อนหินนะครับทุกคนที่อาบยาพิษ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยตูมเอ้ยระเบิดจระเข้ระเบิดไปก่อนเพื่อนตอนนี้เหลือใครบ้าง hippo ของเราแล้วก็ penguin บินอยู่นะครับ เฮ้ยกับ penguin อีกหนึ่งตัวไปไหนวะเนี่ย อีกหนึ่งตัวของเรา โอ้โดนพิษโดนพิษเพื่อนไหวไหมไหวไหม ฉันยังไหวเพื่อนแค่นี้สบายมากฉันจะกินแกครับงับใน งับในโอ้โหตรงนี้ hippo นะครับส่วนตรงนี้ที่บินอยู่ก็คือเจ้า penguin ฉันมาช่วยแล้ว hippo นายเป็นอะไรไหม hippo เอ้ยตอนนี้ฉันกำลังโดนลุมอยู่มาช่วยฉันทีเอ้ยอีกหนึ่งตัวหายไปไหนวะเนี่ยเจ้ากอริลลาน่าจะไม่รอดนะครับ hippo ยังอยู่นี่แน่โอ้ย hippo ไล่กินเลยงับนี่ฮ่าฮ่าว่าไงแม่สาวน้อยฉันจะกินแก เฮ้ยเดี๋ยวนะด้านบนมาติดอ่ะ ย้ายมันลงมาหน่อยแล้วกัน ยังไงเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยอันตีใครวะเนี่ยเฮ้ยงะอุ้ยโปยังโหดนี่แน่ฮ่าฮ่าฉันบอกเลยว่าแค่สบายมากมานี่ไอ้แคทแนบฉันจะกินแกมานี่เรียบร้อยโอ้ my god เจ้า hippo เก็บหมดเลยนะครับ MVP ให้กับเจ้า hippo โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปกับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนใครอยากให้แก๊ง zoochosis มาอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย